โอ
น้ำใสน้ำใสนี่จะต้มเฉพาะหัวจ้ะ
้ อันนี้น้ำใสโอ้น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
ครับ
โอ้พ่อแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
อย่างนี้แปดสิบบาทจ้าหัว
โอ้แปดสิบบาทเองค่ะคุณผู้ชมดูดิ
หัวเฉยหัวใหญ่นะครับ มีแต่เนื้อนะครับ
บัลล่มบัททอมเลย
โอ้
โอ
อัน้นี้พุง อันนี้ไม่มีไข่
ค่ะ
ถ้ามีไข่ร้อยแปดสิบบาท
ช่วงนะคะ
เพื่อนหนูที่ว่า
อ่าปลาช่อนปลาช่อนมีพุง
เน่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 แบบนี้แม่มาโอ้
นี่พุงใหญ่เลยดูดู ให้เนื้อด้วยนะ ไม่ได้ให้แต่พุงนะ มีเนื้อมีครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม หาทานยากเด้อ
หาทานยากจ้าโอ้ย
ร้อยแปดสิบนี่ไม่แพงนะคะนี่ปลาช่อนนะคะนี่ค่ะเป็นปลาช่อนนาแบบมี
ครับไม่แพง
เอาน้ำอะไร
ปลานานะปลานาแท้ครับ
พุง เอาน้ำข้นจ้ะแม่นี
น้ำข้นร้อนยังไม่เผ็ดเลยเออต้มไข่ก่อนไข่มันสุกเลย
่ ค่ะ อืมโอ้ยโห
ถ้าเอาขึ้นนะ หมดไปแล้ว
โอ้โหดู
จ้ะ
แล้วขึ้นไม่ได้ทานแน่เลยน้อง
มีจำกัดด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักมาที่ตลาดบ้านอ้อยค่ะคุณผู้ชมอำเภอเมืองนะคะจังหวัดสระบุรีค่ะก็วันนี้เดี๋ยวตักพามาแนะนำร้านต้มยำรวมมิตรนะคะของคุณลุงคุณป้านะคุณลุงคุณป้าเนี่ยเขามาขายที่นี่ด้วยนะเออนะคะจะเป็นสไตล์แบบว่าเป็นชุดๆเป็นถ้วยๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ไม่น้ำอะไรดูสูตรอะไรนะอะไรน้ำอะไร
มะนาวมะนาว
อะไรก็มะนาวเนี่ยเหรอ
อันนี้กระเทียม
อ๋อ
นิดหน่อยไม่หวาน
นี่ดูสูตรไป
โอ้ย
ไม่มีอะไรดูสูตรไป
<laughs>
โอ้รถรถ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นต้มยำแบบแม่กับอ่าคุณลุงเนี่ยจะขายเป็นแบบถ้วยๆนะคะเป็นปลาช่อนนะคุณผู้ชมโอ้นี่นะคะทำสดๆร้อนๆเลยที่ร้านนะคะ
จ้าสดครับ
ค่ะคุณลุงคุณป้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี เอฟซี นะคะหันมาทางนี้หน่อยเออเห็นหน้าเห็นตา <laughs> นะคะนี่ทำแบบนี้เลยนะคะอันนี้กำลังเป็นเมนูอะไรคะคุณลุง
อันนี้มี
เป็นปลาช่อนกับรวมทะเลใช่ไหมคะ
ปลาช่อนกับปลาปลานิลปลานิลต้มปลานิล
อ๋อปลานิลค่ะ
ปลาทับทิมไม่ไหวเปลี่ยนแล้ว
จ้ะ อืม
ปลาทับทิมขึ้นราคาสู้ไม่ไหว
จ้าจ้าพ่อ มีแต่ว่าปลาช่อนเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะคะอืม
มีจ้าเป็นปลานานะครับปลานา
เป็นปลานานะคุณผู้ชม
ปลานาแท้นะครับไม่ได้หลอกลวงนะครับ
จ้า <laughs>
อ่า
ปลาช่อนเนี่ยราคาร้อยถึงร้อยยี่สิบนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า
ครับมีพุงมีไข่ครับ
ค่ะอุ้ยมีพุงมีไข่นะคุณผู้ชม นี
ได้แล้วนี่
่ โอ
น้ำใสน้ำใสนี่จะต้มเฉพาะหัวจ้ะ
้ อันนี้น้ำใสโอ้ น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
ครับ
โอ้ พ่อแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
อย่างนี้แปดสิบบาทจ้าหัว
โอ้แปดสิบบาทเองค่ะคุณผู้ชมดูดิ
หัวเฉยหัวใหญ่นะครับมีแต่เนื้อนะครับ
บัลล่อมบัททอมเลยอ่า
โอ้ยครับ มีแต่เนื้อเนื้อเยอะ
จ้ะพ่อเริ่มเปิดร้านกี่โมงนะเริ่มทำกี่โมงตรงเนี้ย
มาก็เที่ยงครับเริ่มขายก็ประมาณสามโมง
กี่โมงแม่ บ่าย บ่ายสามโมง
ครับ
อยู่ไม่เกินสองทุ่มเนาะ
ครับไม่เกินสองทุ่มครับ
จ้า
อันนี้ของพี่ผู้ชายอะไรละให้พี่เขาให้ตังค์จับข้างล่างนั่นเลย
นี่ น่ากินมากเลยค่ะ
น่ากินไหมน้ำใสนะ
มีน้ำใสน้ำข้นนะคุณผู้ชมสั่งได้เลย
นี่น้ำข้นนี่น้ำข้นจ้าพี่ให้ตังค์แล้วจ้าขอบคุณมากครับ เออนี่ปลานิลปลานิล
ปลานิลนะคะ
ครับ ป้าต้มยำนะจ๊ะใหม่ๆร้อนๆเลยป้าอะไรดีน้ำข้นน้ำใสได้ป้า เผ็ดไม่เผ็ดได้นะใส่พริกก็ได้ไม่ใส่ได้ครับ
ตลาดตรงนี้จะมีทุกวันพุธนะคะ แต่พ่อเนี่ยยังยังไม่มีที่ประจำเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่มีครับไม่มีที่ประจำครับต้องเดินหาครับ
ต้องเดินหานะคะ จ้ะ รวมมิตรนี่ราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทใช่ไหมคะ
ครับเริ่มต้นหกสิบบาทครับ
จ้ะ
แต่เพิ่มเป็นแปดสิบร้อยร้อยยี่สิบได้ครับ
มีเห็ดมีกุ้งนะคุณผู้ชมเนี่ยนะ ปลาหมึกนะคะ น้ำข้นน้ำใสก็คือสั่งได้เลย อันนี้เป็นรวมมิตรนะคะ
ได้แล้วจ้าอันนี้ทะเลทะเลครับกุ้งกับหมึกครับอันนี้กุ้งหมึกแปดสิบบาท
อืมแปดสิบบาทค่ะนี่ค่ะ
เอาอะไรดีคะ
สั่งได้เลยจ้าลูกค้าสั่งได้จ้ะ
ครับเลือกเลยจ้าไหนดีครับ นี่รวมมิตรครับรวมมิตรหกสิบบาทครับ
รวมมีปลาไหมคะ
รวมไม่มีครับ
ปลาจากปลาเลย
ครับอันนี้ร้อยห้าสิบบาทปลาช่อนนาครับมีพุงครับพุงเนื้อครับ
ปลาช่อนนานะคุณผู้ชม
ครับ
เอาน้ำอะไรคะ น้ำข้นค่ะ อ่าน้ำข้น รสจัดแต่ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ
ครับ
พ่อหนูเอาปลาช่อนนามีพุงด้วย
มีครับมี มีพุง
เอาหนึ่งชุดครับผม
ช่อนนามีพุง
จ้า
บางครั้งก็มีไข่
บางครั้งเขามีไข่นะคะ
ครับ ไข่ก็มีถ้ามีไข่ก็ขายร้อยแปดหรือสองร้อยครับ
จ้าอ๋อ
พริกออกหน่อยก็ได้มั้งคะเผ็ดไหมคะพริกอ่ะ
อ๋อ เอาไม่เผ็ดเนาะ
ของหนูไม่ต้องเผ็ดมากค่ะเพราะเดี๋ยวคนแก่
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดครับโทษทีครับ
โอ
อัน้นี้พุงอันนี้ไม่มีไข่
ค่ะ
ถ้ามีไข่ร้อยแปดสิบบาท
จะมีเป็นช่วงๆใช่ไหมคะพ่อกับแม่
ครับมีเป็นช่วงๆแล้วแต่จังหวะปลาจะได้มา
ค่ะ แล้วแต่จะได้ได้จังหวะ แล้วแต่ช่วงนะคะ พ่ออัปเดตตอนนี้ที่ไปขายมีที่มีที่ไหนบ้างอะคะ
ตอนนี้ก็มี อังคารพฤหัส หน้าในวัดสัมมค่า
ในวัดสัมมาคา
ในวัดสัมมค่า
จ้ะ อังคารพฤหัสนะคะ
ครับอังคารพฤหัสวันเสาร์ก็หน้าโรงพยาบาลสระบุรีติดกับซีเจเอ้ยเสาให้เสาให้
วันเสาร์หน้าโรงพยาบาลอ๋อ วันเสาร์เสาร์ให้ค่ะ
หนูได้ไปยัง
ยังจ้ะแม่
คนเยอะอยู่นะ
จ้ะคนเยอะเลย
ที่นี่ก็มีพุธอาทิตย์มาพุธอาทิตย์
ที่นี่มาพุธกับอาทิตย์สองวัน
ครับ วันศุกร์ก็
อ๋อบ้านอ้อยเขามีวันอาทิตย์ด้วยใช่ไหมพ่อ
มีครับมีพุธอาทิตย์
จ้ะ
ต้มยำค่ะต้มย
นี่รวมมิตรครับรวมมิตร
อันนี้รวม
รวมมิตรทำขายไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ ตามสั่งนะคะทำแบบชุดต่อชุดค่ะ
ทีเข้ามายุ่งไม่ทัน
จ้ะ หน้าพระลานวันศุกร์นะพ่อเนาะ
ครับหน้าพระลานวันศุกร์วันเดียวครับ
จ้ะ วันเดียวค่ะ น้ำข้นก็จะขายดีหน่อยนะคะ พ่อนี่เข้ากี่ปีแล้วนะพ่อ
ที่ขายมาเนี่ย
ใช่จ้ะ
สิบห้าปีแล้วครับ
สิบห้าปี
อ่าสิบห้าปี เฉพาะต้มยำนะ
จ้ะ อันนี้เป็นปลาช่อนค่ะ
อ่ามีปลาช่อนมีพุง
ค่ะ
มีพุงเหลือต้องใจเย็นหน่อย หรือพุงไม่สุก
ปลาช่อนนี่ได้มาวันละกี่โลอ่ะพ่อ
ปลาช่อนบางวันก็ ห้าโล ห้าโล
อืมต้องสั่งเขาเนาะพ่อเนาะ
สั่งครับสั่ง
อื ม
สั่งก็เอาตัวใหญ่ๆอ่ะไซส์ใหญ่ๆมี
จ้ะ ตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆอ่ะ
ครับตัวใหญ่ๆแต่ตัวเล็กมันไม่มีเนื้อ
ค่ะ
ครับก็เอาตัวใหญ่ๆ อ่าปลาช่อนปลาช่อนมีพุง
แต่ก่อนจะมีเป็นปลาทับทิมนะพ่อเนาะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นปลานิลใช่ไหมพ่อ
ครับ เป็นปลานิลปลาทับทิม
จ้ะ
ครับสู้ไม่ไหวร้อยยี่สิบบาท
จ้ะอื
ไม่มีไม่มีกำไรแล้วตอนนี้
ม ปลาแพง
ครับแพงมาก
จ้ะ
อันนี้ก็ยังพอไหวอยู่แปดสิบบาทตัวละแปดสิบ
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ซื้อเยอะเนาะซื้อทีละสองตัวสามตัว
จ้ะ ทะเลรวมก็ขายดีนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะ
ส่วนใหญ่ก็มีทะเลรวมปลาช่อน
ค่ะจ้ะ
ก็ขายดีทุกอย่างนะตอน
ต้มยำจ้ะแม่ ปลาช่อนก็มีนะคะปลาช่อนนา
ครับ
นี่
นี่นี่พุงใหญ่เลยดูดู
เน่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 แบบนี้แม่มา โอ้
ให้เนื้อด้วยนะไม่ได้ให้แต่พุงนะมีเนื้อมีครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม หาทานยากเด้อ
หาทานยากจ้าโอ้ย
ร้อยแปดสิบนี่ไม่แพงนะคะ
ครับไม่แพง
นี่ปลาช่อนนะคะ นี่
เอามาให้น้องอีกสักชิ้นนึงแถมแถมเออดู ในร้านอาหารก็อย่างน้อยก็สามสี่ร้อยครับชุดนี้ครับ
ใช่พ่อแพงมากปลาช่อนนี่คือแพงอยู่แล้ว <chuckles>
ครับ
อ่า นี่นะคะ อันนี้เซตนี่ของตักนะ ร้อยแปดสิบบาทค่ะ เป็นปลาช่อนนาแบบมี
เอาน้ำอะไร
ปลานานะปลานาแท้ครับ
พุง เอาน้ำข้นจ้ะแม่ นี
น้ำข้นเอาเผ็ดไหมครับเผ็ดไหม
่ เอาเผ็ดกลางจ้ะพ่อ
น้ำเยอะหน่อยเนาะ
จ้ะ น้ำเยอะหน่อยซดน้ำ <laughs>
น้ำใช่เผ็ดน้ำ เผ็ดกลาง เนี่ยนะ
โอ้
พริกก็ไม่แน่นะบางวันก็ไม่เผ็ดบางวันก็ใส่นิดโอ้โหเผ็ด
จ้ะ จ้ะ เผ็ด บางวันก็ใส่เยอะไม่เผ็ด
ใช่ไม่เผ็ดบางทีสามสองช้อนยังไม่เผ็ดเลยเออไม่ต้มไข่ก่อนไข่มันสุก
จ้ะ ค่ะ อืม
เอาไหนคะปลาทอดปลานิล อันนี้รวมมิตรจ้าทำใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า เอาต้มยำครับต้มยำ
อันนี้ปลานิลแปดสิบบาทปลาช่อนแปดสิบบาทร้อย ข้นน้ำใสครับ น้ำข้นจะทำไม่รอเลยครับวันนี้ไม่ไม่ต้องรอครับได้เลยครับ นอกจากน้ำใสจะทำให้ใหม่
ร้อนร้อนอยู่
เพราะมี อำเภอละวันไปขายโอ้โหสนุก
จ้ะ
เพราะป้าเขาไม่เคยได้เปิดเล่น นี่ปลาช่อน
เนี่ยนะมีพุงไข่อุ้ย
โอ้
ถ้าเอาขึ้นนะหมดไปแล้ว
โอ้โหดู
จ้ะ
แล้วขึ้นไม่ได้ทานแน่เลยน้อง
มีจำกัดด้วยค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบไข่นะคะตั้งเอาแบบนี้นะคุณผู้ชม
<laughs> มีจำกัดมีจำกัด
นี่ สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านลุงกับป้านะ ต้มยำรวมมิตรนะคุณผู้ชมมีปลาช่อนด้วยนะ ก็มากันได้นะคะ ที่ตลาดนัดบ้านอ้อยทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ที่นี่แล้วก็วันศุกร์หน้าพระลานค่ะ ทุกวันศุกร์นะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ
ทำกันใหม่ๆนะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับครับ
พ่อขอบคุณค่ะ <chuckles>
ความคิดไม่ตรงกันเลย